สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพ้อๆ กับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม คลิปแรกครับ คลิปแรกงวดวันที่ 2 มกรา 69 ครับผม เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางครับ พี่นิศาครับ เพิ่นฝัน เพิ่นก็อยากมาบอกสู่ฟัง ความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ พี่นิศาก็เป็น FC ท่านหนึ่งที่เบิ่งบ่าวหน่องมานาน แต่ว่าพี่เพิ่นบ่ได้อยู่เมืองไทยดอก พู้นเพิ่นอยู่เมืองนอก อยู่เมืองไกล เพิ่นส่งฝันมาให้ฟัง แล้วก็ส่งเลขมาให้ เพิ่นก็บอกว่าลองพิจารณาเบิ่ง งวดวันที่ 2 นี่ บ่าวหน่องก็เลยถามว่างวดที่แล้วได้โชคบ่ ก็ได้นิดหน่อย เพิ่นก็บอก เพิ่นว่าเพิ่นขอปู่ไว้ล่ะ เพิ่นว่า แต่ว่าก็บ่ฮู้ดอกว่าคิดจั่งใดจั่งซื้อเลขตัวเก่า เพิ่นว่า งวดที่แล้วมันออก งวดที่แล้วมันออก 252 เพิ่นว่า แต่ว่างวดน่ะเพิ่นได้ 22 252 กับ 22 แต่ว่ามางวดนี้เพิ่นซื้อตัวเดียว เพิ่นซื้อ 255 เพิ่นก็ซื้อ 55 แล้วก็ 52 25 เพิ่นก็ได้โชค เพิ่นบอกว่า ปู่เอ้ย คันสิถืกก็สิซื้อเลขตัวเก่านี่ล่ะ ว่าซั่น เพิ่นก็เลยได้ 52 ครับ แต่ว่ามางวดนี้ พี่เพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยบอกว่า ลองเบิ่งเด้อบ่าวหน่องเอ้ย ว่าซั่น เพิ่นฝันเห็นหมู่ครับ เห็นหมู่เก่าที่เสียชีวิตไปแล้ว หมู่นี่อยู่เมืองไทย แต่ว่าในความฝันนั่น เพิ่นว่าหมู่เพิ่นมาหาอยู่เมืองนอก เพิ่นว่า ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหา ว่าซั่น ลาวก็แปลกใจว่า ห้วย อยู่ฮอดเมืองนอกเมืองนา จั่งใดจะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหาได้ เพิ่นว่าซี้นะ ก็คือว่าล่ะครับ ความฝันเนาะ มันก็เป็นไปได้เบิดนั่นล่ะ ความฝัน บัดนี้หมู่เพิ่นก็บอกว่า สิเอารถมาให้ เอาไว้ใช้แหน่ เพราะว่าเอาไว้มันบ่มีคนใช้ เฮาคิดหาไผบ่เห็น เฮาก็เลยว่า อยากเอารถมาให้โตใช้ พี่นิศาลาวก็เลยว่า เอ้า สิใช้จั่งใด เพิ่นว่าจั่งซี้นะ มันบ่แม่นรถเฮาเด้ โตก็เอาไว้ให้ญาติพี่น้องโตติ เพิ่นว่า มันบ่มีไผเอาดอก เพิ่นว่า เฮาก็เลยคิดพ้อ เฮาก็เลยเอามาให้โตนี่ล่ะ ว่าซั่น เอาไว้เด้อ ว่าซั่น เว้าแล้วปึ๊บ หมู่เพิ่นก็ยื่นกุญแจให้ นี่รถโต เฮาไปก่อนเด้อ เพิ่นว่า พอเว้าแล้วปึ๊บ หมู่เพิ่นก็หายไป เพิ่นก็เลยตื่นขึ้นมา เพิ่นก็เลยมาเบิ่ง บัดนี้ลาวจำทะเบียนรถบ่ได้ ลาวก็เลยมาเบิ่ง เปิดเบิ่งรูปเก่าๆ ที่เคยถ่ายกับหมู่ แล้วก็ถ่ายกับรถ บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเห็นรถคันนี้ บังเอิญ เพิ่นว่า มีรูปถ่ายอยู่ใบหนึ่ง ที่มีทะเบียนรถคันนี้ ว่าซั่น ลาวก็เลยว่า ปะ เป็นจั่งใดน้อ ว่าซั่น ลาวก็เลยว่า อ้าว คันเขาเอามาให้ก็แสดงว่าเขาเอาโชคมาให้นำ ว่าซั่น เลขทะเบียนรถนะครับ 705 ครับ 705 นี่คือทะเบียนรถของหมู่พี่นิศาเพิ่นที่เพิ่นเอามาให้ แล้วก็อายุของพี่นิศา 53 ปี อายุสุดท้ายของหมู่เพิ่น มื้อที่เพิ่นเสียอายุสุดท้าย 49 ปีครับ ก็ลองเบิ่ง ลองฟัง ลองพิจารณาเอา มักบ่มักก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนล่ะครับ พี่นิศาเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยอยากมาบอกสู่ฟัง ลองเบิ่งเด้อ งวดนี้ก็บ่แน่ครับ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด คำว่าตัวเลขเนาะ ช่วงนี้ก็เริ่มมีคนส่งเลขมาให้แล้วล่ะ ส่งเลขส่งฝันมา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิคอยทยอยเว้าฝันสู่ฟังนะครับ ก็มีทั้ง FC ใหม่ และก็ FC เก่า คนที่เพิ่นเคยฝันเพิ่นก็ส่งให้เรื่อยๆ เพิ่นก็บอกว่างวดนี้มันบ่เข้า งวดหน้าก็ต้องเข้าละบ่าวหน่องเอ้ย ว่าซั่น แต่เพิ่นบอกว่าหลายคนนะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า อย่าลืมเลขเก่างวดวันที่ 16 ธันวา เว้ากับไผก็มีแต่ว่าอย่าลืมเลขเก่างวดวันที่ 16 ธันวา เพราะว่ามันอาจสิย้อนกลับหลังมาก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็บ่แน่คือกันล่ะครับ อิหยังมันก็เป็นไปได้เบิดล่ะครับเนาะ ผู้ใดอย่าลืมเด้อ ผู้ใดมีฝัน ผู้ใดมีเลข อยากส่งมาให้บ่าวหน่อง ไว้ถ้าเว้าลงคลิป บ่าวหน่องก็ยินดีนะครับ จั่งใดก็ซอยบ่าวหน่องไปนำ ถือว่าซอยบ่าวหน่องไปในโต แล้วก็ได้เอาเลขมาเผยแผ่ให้ FC ได้เบิ่งได้ฟังกัน ช่วงนี้ FC บ่าวหน่องหลายตัว อยู่เมืองนอก หลายครับ เพราะว่าหยัง เพิ่นก็โทรมาถาม ทักมาถามเรื่องอันที่ว่าเกิดการสู้รบกันนี่ล่ะ เพิ่นก็เป็นห่วง เพิ่นก็เห็นว่าอยู่ในศรีสะเกษเนาะ แต่ว่าบ่าวหน่องน่ะอยู่ในเมือง อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยอยู่ครับ บ่าวหน่องก็ขอขอบพระคุณที่มีเมตตาเป็นห่วงบ่าวหน่องนะครับเนาะ ก็สิบอกก็ทักมาถามกันนั่นล่ะ งวดนี้ลองครับเด้อ 705 ครับ ทะเบียนรถพี่นิศา 705 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง เอาไว้ถ้าซื้อเลขเพื่อนบ้านก็ได้ หรือจะไว้ถ้าซื้อเลขรายวันก็ได้ บ่ว่ากัน แต่ว่าที่สำคัญอย่าลืม ธ.ก.ส. กับออมสินนะครับเด้อ ธ.ก.ส. กับออมสินนี่อย่าลืมเด้ ซื้อติดๆ ไว้นำแน่ เพราะว่าหยัง ย้านมันออกไอ้ ธ.ก.ส. ออมสินก่อน ประมาณนี้ มื้อนั้นก็ลองซื้อติดๆ ไว้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิย้ำอยู่เรื่อยๆ เนาะครับเนาะ งวดนี้วันที่ 2 มกรา ขึ้นต้นปี 69 บ่าวหน่องก็ขออวยพรให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอบุญบารมีหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่อง ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง จงดลบันดาลโชคลาภให้เอฟซีบ่าวหน่อง สู่ผู้สู่คน ฮักแพงบ่าวหน่องคือลูกคือหลานผู้หนึ่ง เบิ่งบ่าวหน่องก็ให้ได้โชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนแล้วก็ทุกๆงวดครับ สาธุ สาธุ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม พี่นิศาครับ ลองได้ 709 709 เผลอปากว่า 709 705 705 ครับ 705 ลองนะครับเด้อ อายุคนฝัน 53 ปี อายุสุดท้ายของเพื่อน 49 ปีครับ มักบ่มักก็ลองพิจารณาเอา เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิหาเลขมาฝากทุกคนคือเก่า เดี๋ยวงวดนี้ตั้งใจว่าถ้าเว้นว่างภารกิจ บ่าวหน่องสิออกไปหาตัวเลขนะครับเนาะ หลายคนก็ว่าอยากให้บ่าวหน่องไปหม่องนั้นไปหม่องนี้ ไอ้พราหมณ์ก็เลขกับเขาว่าหั่น 95 แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้เอามาเว้าสู่ฟัง พี่เล็กลาวก็ถืกอีก เพิ่นซื้อไอ้ 509 เพิ่นซื้อ 509 มันก็ออก 59 เนาะ ออก 59 ก็บ่เป็นหยัง ก็เดี๋ยวรอบหน้า ถ้าเพิ่นได้ฝันอีก หรือว่าเพิ่นได้ตัวเลขมา เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาเว้าสู่ฟัง หลายคนก็ถามมาว่าบ่มีเลขไอ้พราหมณ์บ่ บ่มีเลขพี่เล็กบ่ ว่าซั่น หลายคนเพิ่นยังจำได้นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวงวดนี้บ่ให้พลาดครับ 2 มกรา 69 เริ่มต้นศักราชใหม่ เริ่มต้นปีใหม่นะครับเนาะ สิ่งบ่ดีก็ทิ้งมันไปในปีเก่า เฮาก็มาเริ่มสิ่งใหม่ๆ ในปี 69 ให้ได้เป็นเศรษฐีกันสู่ผู้สู่คนครับ บ่าวหน่องก็อยากได้โชคอยู่ แต่ก็อาจสิเป็นมื้อใดดอก โชคน้อยโชคใหญ่ก็ขอให้ได้นะครับเนาะ ก็ขอทุกคนจงโชคดีครับ งวดวันที่ 2 มกรา 69 ครับ ศรัทธามีบารมีเกิด 705 ลองครับ 705 ก็ขอทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ